สวัสดีครับ ครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศสดๆณขณะนี้ครับพี่น้อง ตอนประมาณ ช่วงบ่ายๆครับ
เวลาเข้าเที่ยง
อาหารเที่ยงครับพี่น้อง
โอ้ยหมูจะผัก
หืม
อืม
เพื่ออะไร
มันตาแซ่บเนาะ
ครับมาครับ
ถ้วยเดียวแย่งกินหลายๆคนนี่เอ้ยแซ่บคักแล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่
กินแซ่บเนื้อกินเนื้อแซ่บลูกเนาะ
<laughs>
เท่าไหร่เท่าไหร่ เดินตามหาตั้งนาน ไอ้แกงหมูอ่อมหมู
ครับ เวทีของเขา ใกล้ เสร็จแล้วครับพี่น้อง ฮะ ย่างออกไปตรงขางเซเว่นมันจะมีร้านซักอยู่ ครับบรรยากาศสดๆครับตอนนี้กำลังติดตั้งฟ้อหนาครับพี่น้อง ครับ รถฉากก็กำลังจะเขา เขาตั้งฟ้อหนาก่อนก็เอาฉากบนขึ้นครับพี่น้อง ฉากบนขึ้นนะตอนนี้ก็รถ จอ แอล อี ดี กำลังเข้าข้างหลังครับพี่น้อง รวดเร็วทันใจครับสุดยอด ทีมเพชรอีดีครับพี่น้อง รถลำโพงก็เขาเทียบข้างแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ตั้งตู้ลำโพงขึ้น มื้อนี้จังได้ก็ ทันแน่นอนครับสบายสบาย นี่ครับ พาชมตั้งตู้เลยกันแล้วกันครับพี่น้อง เปิดฟ้าแล้ว กำลังติดฟอหนานะครับพี่น้อง ที่นี่ก็เอาฉาก ฉากขึ้นติดบนจอ แอล อี ดี ขึ้นครับ ฉากกับทัด ขึ้นจอ แอล อี ดี ขึ้นแล้วก็ พอสำเร็จแล้วก็จะเป็นทีมไฟเข้ามาครับ เป็นขั้นตอน นี่ครับยกตัวขึ้นแล้วพี่น้อง
โอ้ โอ้โห
แสงแดดมื้อนี้ค่อนข้างจะแห้งครับพี่น้องร้อนเลยล่ะครับ นี่ครับ พอตั้งข้างนี้เสร็จก็จะไปตั้งข้างพุ่นครับเวทีไอ้ตู้ลำโพงครับพี่น้อง พอตั้งข้างนี้แล้วแล้วก็ไปตั้งข้างนั้นครับตั้งขึ้นปุ๊บอะ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะครับพี่น้อง ที่นี่ก็ ดำเนินการด้านบนครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นฉากลิฟต์ จอไฟครับ นะครับกางออก กางออกเสร็จแล้วก็ค้ำ เรียบร้อยครับพี่น้องตั้งตู้ลำโพง ข้อหนากับปู ปูพื้นวางพื้น ตั้งตู้เสร็จกับต่อฟอออกมาอีก นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับพื้นเวทีครับพี่น้อง ก็ทำหน้าที่คนละไม้คนละมือครับแป๊บเดียวเลยพี่น้องบ่นานครับ ใช้เวลาบ่นานครับ ถ้าเกิดเราตั้งเวทีแล้วนะเวทีจะนานครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงครับ พอตั้งเวทีแล้วทุกอย่างก็ ขึ้นซอยๆกันครับแป๊บเดียวครับพี่น้อง ครับ ลำโพงข้างนี้เรียบร้อย เสร็จสิ้นครับพี่น้อง ก็ย้ายไปฟังนั่นต่อครับ วางพื้นค้ำขาค้ำครับ เอาไฮดรอลิกลง เยอะ นี่ ครับพี่ ซ่อมแซมอีกแล้วครับนี่ เพียบพร้อมครับพี่น้อง อ๋อ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม